สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Easy Life My Way แล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่คาเฟ่อีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็มาคาเฟ่กับเพื่อนๆนะคะ มากันสามคนค่ะ วันนี้เพื่อนใจดีชวนมากินอาหารที่คาเฟ่ค่ะทุกคน วันนี้ก็มากินอาหารกลางวันนะคะ เป็นมื้อกลางวัน อันดับแรกก็เป็นเครื่องดื่มชาเขียวชาไทยเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ระหว่างรออาหารนะคะ ก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ เราก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนสั่งเป็นชาเขียวนะคะ เราสั่งเป็นชาเขียวปั่นค่ะทุกคน ชาเขียวลาเต้ปั่นนะคะ เขาก็ใส่ดอกไม้ดอกเล็กๆสีเหลืองมาน่ารักมากค่ะทุกคน คาเฟ่ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆ วันนี้ไม่ได้ถ่ายบริเวณรอบๆของคาเฟ่ให้ดูนะคะทุกคน คาเฟ่ที่นี่ก็คิดว่านะคะ ถ้าใครได้มาก็ชอบ น่าจะชอบเหมือนเรา แต่วันนี้ไม่ได้เดินถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อาหารจานแรกก็มาแล้วค่ะทุกคน ตำถาดนะคะ ส้มตำถาด สั่งเป็นเมนูส้มตำปลาร้านะคะ ส้มตำปูปลาร้า ก็จะมีเครื่องเคียงมาเยอะมากเลยค่ะ มีไข่ต้ม มีไส้กรอก มีหมูยอ มีปูอัด มีเส้นขนมจีน แล้วก็แคบหมูนะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนก็ชิมก่อนเลย นี่อีกแล้วเพื่อนบอกอร่อยมาก กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นปลาร้าเขา ตอนนี้เราก็จะขอชิมบ้างนะคะ อืม อร่อย รสชาติอร่อย เราเคยมาหลายครั้งแล้วค่ะทุกคน ก็ชอบมาก มาก็ไม่เบื่อเลยค่ะ ช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าฝนก็น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยนะคะ ข้างหลังเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีลำธารมีน้ำด้วย อากาศดีมากๆนะคะ คาเฟ่ที่นี่ก็ ชื่อว่าธาราคาเฟ่เขาใหญ่นะคะทุกคน ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆจากทางร้านนะคะ อันนี้ก็ เพื่อนกับเราก็มาเป็นลูกค้าที่นี่ค่ะ ชิมไปคำใหญ่ๆ นัวมากทุกคน ส้มตำ เพื่อนก็ ชอบมาก อาหารรสชาติดีมาก หมูยอเขาก็อร่อยนะคะ จานที่สองมาแล้วค่ะทุกคน เป็นผัดไทยกุ้งนะคะทุกคน ผัดไทยกุ้งสด อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียน พิซซ่าที่นี่แป้งบางกรอบนะคะ ซึ่งเราชอบมาก พิซซ่าแป้งบางกรอบ หน้าตาน่ากินมาก อร่อยมากทุกคน มากินอาหารแล้วก็ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นนะคะ มีเสียงน้ำจากลำธารด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก อาหารอร่อย บรรยากาศดี อันนี้จานนี้ก็จะเป็นทอดมันกุ้งค่ะทุกคน ทอดมันกุ้ง แล้วเราก็จะชิมนะคะ ทอดมันกุ้งเขาอร่อยค่ะทุกคน พิซซ่าชิ้นที่สองของเรานะคะ พิซซ่าเขาอร่อย ใครที่ชอบแป้งบางกรอบก็น่าจะชอบเหมือนเราอะ คาเฟ่ที่นี่เขาก็ มีที่ให้นั่งเยอะมากเลยค่ะ มีที่ให้เลือกนั่งเยอะมาก มาแบบเป็นครอบครัวมากับกลุ่มเพื่อน หรือมาคนเดียวก็ดีนะคะทุกคน มานั่งพักผ่อน ดื่มกาแฟ หรือไม่ก็มารับประทานอาหารนะคะ มีหลากหลายเมนู เมนูเขามีเยอะมากค่ะทุกคน แต่วันนี้ เรากับเพื่อนก็ตั้งใจจะมากินส้มตำนะคะ แล้วก็พิซซ่าด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะ วันพักผ่อนกับอากาศดีๆ อาหารอร่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ